ครับทุกคนครับ หลังจากที่เราทานของคาวไปแล้วก็คือยำหอยดองในนี้ ก็คือ ของหวานนั่นของเราก็คือข้าวเหนียวมะม่วงถาดเงี้ยแบบนี้เลยครับมากินกันเลย นี่ข้าวเหนียว แล้วก็มะม่วง อืม อืม ข้าวเหนียวแบบม่วงเพิ่นนิ่มๆข้างล่างอืม มะม่วงกับหวานหวาน เคล็ดลับการกินข้าวเหนียวมะม่วง เขาเลือก มะม่วงที่มันสุกๆนะครับแล้วก็มันก็จะฉ่ำๆหวานๆแซ่บอ่านะ เพราะว่า ปกติร้านข้าวเหนียวมะม่วงเขาจะไม่ทำหวานมากนะครับมาให้เราทานนะ อย่าลืมนะครับ ของหวานก็กินของคาวก็กินแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยเจอกันในคลิปถัดไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ